ป๊าดพี่น้อง
The yellow line suggests that.
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้รถไฟมาแล้วทุกคน ไฟฟ้ามาแล้วอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้น้ำอยู่สถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าวนะคะ ทุกคนห้าแยกลาดพร้าวมื้อนี้น้ำสิมาอ่ามื้อนี้น้ำสิพาทุกคนเนาะไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนำกันพี่น้อง บอกเลยว่ารู้สึกตื่นเต้นเนาะทุกคน เมื่อคืนนี้นอนห้องใหม่เป็นจั่งใดก็นอนหลับฝันดีเนาะพี่น้อง นอนหลับฝันดีอยู่นะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนำกันเนาะทุกคนบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่ยูทูบเบอร์เขาเจ้าไปนั่งไปถ่ายเนาะ มื้อนี้น้ำก็สิไปตามคำขอของ เอฟ ซี เนาะก็เคยมีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอ่าบอกมาอยู่เนาะว่าสาวน้ำคือบ่ไปอ่านั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแหน่โอเคเดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาพี่น้องไปนั่งเนาะทุกคน ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่าจะสวยงามส่ำใดเนาะทุกคน เดี๋ยวน้ำจะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ลงมา จาก อ่าตอนนี้น้ำอยู่สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินเนาะทุกคนเนาะ น้ำจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปที่สถานีลาดพร้าวเนาะทุกคนเนาะสถานี เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะคะทุกคน ราคาก็สิบเจ็ดบาทเนาะทุกคนนี่ ราคาสิบเจ็ดบาท บอกเลยว่าเดินทางครั้งนี้ก็คือบ่ค่อยมีความรู้ปานใดเนาะทุกคนส่วนหลายน้ำก็จะถามถามคนไทยแล้วก็ถามรปภเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็แบบ คือถ้าเราถามเขาเจ้าก็สามารถแบบว่าบอกทางได้เลยเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้ามีน้ำใจเอาจั่งซี้ซะ เดินทางผู้เดียวเนาะทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเราสิไปฮอดสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง หรือบ่เนาะทุกคนบอกเลยว่าสายเดียวเนาะมื้อนี้นะ สายเดียวนะคะ ว้าว ติดตามเบิ่งนำกันยาวๆเนาะทุกคน นี่รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟนำกันเลยทุกคน
สถานีต่อไป Platform.
ถึงแล้ว สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะคะทุกคน เราจะออกไปทางประตูสี่เพื่อจะไป ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเลย เห็นบ่ป้ายพี่น้อง สังเกตตามป้ายได้เลยเนาะทุกคนถ้าเราบ่รู้เส้นทางเนาะพี่น้อง นี่
หรือปวดฉี่เนี่ย
ปวดฉี่ก็ต้องขึ้นไปข้างบนค่ะลุง นี่จ้า เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนำกันเลยทุกคนเนาะ ลุงเราบอกว่าเราปวดเหี่ยวพี่น้องนะก็เลยว่าต้องขึ้นไปข้างบน <laughs> บ่ได้ถามนะว่าลุงเอาขวดมาไหม <laughs> โอ้ยพี่น้อง Let's go เราจะออกไปทางประตูสี่เนาะพี่น้องเนาะน้ำถามรปภเพิ่นเพิ่นบอกว่าออกไปทางประตูสี่นะคะน่าจะเป็นทางนี้เนาะทุกคน ถูกไหมคะ เพราะว่าน่าจะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ไป ไปทุกคน อันนี้ประตูสามบ่นี่ ประตูสี่อยู่ทางไหนซะฮะเฮามาถูกบ่
สีเหลืองไปทางไหนอ่ะนะประตูสี่นี่ตังเหลือเท่าไหร่เนี่ย
โอ้พี่น้อง คือต้องไปทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวออกใหม่ออกใหม่เมื่อกี้นี่ออกผิดเนาะ ก็เลยสิวนกลับไปออกประตูสี่เพราะว่าประตูสี่จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม บอกเลยว่า <laughs> ถามแบบโอ้ยพี่น้องเอ้ยถามหาถามหาเลยถามคน แต่ว่ากะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะคนไทยเขาเจ้ามีน้ำใจอยู่แล้ว ถ้าเราถามก็คือเขาเจ้าก็บอกทางเขาเจ้าบอกเด้พี่น้องบอกตรงๆเลย แล้วก็ถ้าเราบ่อายเนาะพี่น้องถ้าเรากล้าก็คือ เดินทางบ่ผิดแน่นอนเนาะพี่น้อง ไปกันเลย เพิ่นก็จะมีป้ายบอกพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่เพิ่นจะมีป้ายบอกเลยเนาะว่า พี่ขอโทษนะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งฟรีใช่ไหมคะ
นั่งฟรีอยู่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
กดบัตรไปที่ด้านโน้นเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็คือนั่งฟรีเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราสินั่งไปไสนะคะท่านผู้ชม นี่เราสามารถกดแล้วก็รับตั๋วโดยสารได้เลยนะคะ ทุกคนคือไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ช่วงนี้
สารรับบัตรด้านนี้ได้เลยนะคะ
นี่
ผู้โดยสารกดที่หน้าจอได้เลยนะคะด้านนี้ค่ะหนึ่งครั้งใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวกดที่ฝั่งนู้นได้เลยนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวตรงเหลืองๆได้เลยนะคะ
นี่ นี่ค่ะ เอาเลยค่ะป้า
รับบัตรด้านนี้
โอเค ค่ะกดแล้วนะคะ นี่มาแล้วค่ะท่านผู้ชมตั๋วเรา
ผู้โดยสารกดที่หน้าจอหนึ่งครั้งได้เลย
ว้าว บอกเลยว่า คนมานั่งหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
ค่ะ
ใครที่แบบว่า อยู่บ้านว่างๆเนาะพี่น้องเนาะบ่มีงานเฮ็ดก็มานั่งรถไฟฟ้าเล่นก็ได้เนาะทุกคนแนะนำเลยเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปนั่งรถนำกันเลยบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องน้ำเองก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะไปทุกคน นี่เย้ผ่านแล้วไปกันเลยทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็คือน้ำอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะ สถานีนี่ก็คือสถานีลาดพร้าวนั่นเองนะคะ ทุกคนน้ำมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอยู่สถานีลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะนั่งไปสำโรงเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องว่า จะน่าตื่นเต้นส่ำใดเนาะทุกคน บอกเลยว่าครั้งแรกว้ายตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเด้อทุกคน บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะท่านผู้ชมแบบครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ ทุกคนว่าจะสนุกขนาดไหนเนาะแล้วก็หน้าตาน้องจะเป็นยังไงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำมาครั้งนี้บอกเลยว่าครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยทุกคน อยากให้ประเทศลาวมีแบบนี้บ้างนะคะ ตอนนี้คือคนรอแน่นมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมนู่นอันนี้เป็นคนที่มารอขึ้นรถไฟฟ้าเนาะพี่น้อง บอกเลยว่าหลายแฮงนะคะคนอันนี้มาแล้วเนาะเห็นแล้วน้องเก๊กฮวยพี่น้อง ไปแล้วทุกคน โอ้ น้องไปแล้ว ว้าว ไปแล้วทุกคน พี่น้องตอนนี้กำลังสลับร่างกันอยู่แม่ทุกคน อุ้ยมหัศจรรย์มากเลยท่านผู้ชม โอ้โหมีการสลับร่างอีกเด้อพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมมาแล้ว เย้ ดีใจมากเลย ได้เห็นน้องเก๊กฮวยแล้ว ว้าว สวัสดีค่ะ ว้าว ทุกคน ไปไปพี่น้อง ไปขึ้นน้องเก๊กฮวยด้วยกัน ว้าว ว้าว พี่น้อง ว้าว ว้าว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 ทุกคนดูนะ ขอโทษค่ะโอ้เรามาข้างหน้าเลยโอ้ทุกคน โอ้ ให้คนขับคนเต็มเลย คนเต็มเลยไปแล้วพี่น้อง ว้าว
Attention! Please move inside the train, away from door area.
ได้ ขึ้นแล้วนะคะดีใจมาก
Do not lean against stanchions
เลย
and hold straps,
คนหลาย
handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
ตื่นเต้นสุดๆนะคะ ครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม เสียงดังไม่ได้นะคะ นี่อันนี้เป็นด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหลังนะคะ สถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด สถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด ทุกคนตอนนี้นำจะถามความรู้สึกของพี่เขาเนาะว่าได้ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เอา
ไม่เป็นไรพี่พูดได้ค่ะ
ก็ดีครับ
ดีใช่ไหมคะ
รถไม่ติดดี
รถไม่ติดนะคะ รถไม่ติดแล้วก็แอร์เย็นเนาะพี่เนาะแล้วก็ ยังไงอีกคะ
สถานีต่อไป
<laughs>
ลาดพร้าว แปดสิบสาม
แอบถาม
Next station
แอบถามหนุ่มไทยพี่น้อง
ลาดพร้าว eighty-three
พี่นั่งรอบนี้รอบแรกหรือว่า หรือว่าหลายรอบ
นั่งหลายรอบแล้วครับผมนั่งมาทำงาน
อ๋อเคยนั่งหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อพี่เขานั่งไปทำงานทุกคน อ๋อพี่เขาบอกว่าก็ดีรถไม่ติด
ลาดพร้าวแปด
เดินทางก็ไวใช่ไหมคะพี่
ลาดพร้าว eighty-three
อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอ้
เขาอะ
อ๋ออันนี้ถามป้าเขาไปป้าเขาก็บอกว่าเคยเคยนั่งหลายรอบแล้วอ๋อ ก็สนุกใช่ไหมคะสนุกดีเนาะ
ก็ก็สนุกดีอะค่ะก็ได้ดูอะไรแบบ
<chuckles>
บ้านเมืองเขาเปลี่ยนไปอะไรไปเยอะ
เออ ค่ะ
เราไม่เคยเห็นที่สูงสูงอ่ะ
อ๋อแล้วรถไฟฟ้า
ก็มา
บี ที เอส ป้าเคยขึ้นไหมคะ
เคยค่ะ
เคยเคยใช่ไหมอ๋อ
ขึ้นสายสีน้ำเงิน
อ๋อ คิดว่าเพิ่งมาขึ้นรอบแรก
ค่ะอ๋อหลายรอบแล้วล่ะ
อ๋อหลายรอบแล้ว
ตั้งอาทิตย์ที่แล้วแหละ
โอ้โอ
มาตั้งอาทิตย์ที่แล้วไปไปกลับกลับอยู่อย่างเงี้ย
้
แต่ว่าจุดประสงค์คือลงตรงซีคอน
อ๋อ อ๋อคือเราอยากไปไหนก็คือเราลงได้เลยใช่ไหมคะสบายจ้ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เดี๋ยวขากลับก็ลงซีคอน
อ๋อ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
อ๋อ
สถานีคนเยอะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อหนูเพิ่งมานั่งครั้ง แรกค่ะ
Attention, please mind the gap between train and platform.
เหรอ แล้วจะนั่งยาวไปถึงไหนอ่ะ
สำโรง
อ๋อ
แล้ว
เดี๋ยวป้าลงสวนหลวงรเก้า เข้าเข้าซีคอน
ก็ไม่ นั่งก็นั่งเล่นเนี่ยค่ะแบบ
อืม
ไม่ไม่ค่ะ
ก็โอเคอ่ะก็ก็ ก็ได้ดูอะไรบ้านเมืองเขาเจริญอ่ะเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งขึ้นลาดพร้าวมาใช่ไหมจะกลับไปสำไปสำโรง
ใช่ค่ะ ไปสำโรงแล้วก็น่าจะนั่งกลับ เอ๊ะ
อ๋อหนูเหรอ
ไกลไหม
หนูจะนั่งกลับ
ไกลไหมคะไปสำโรง
ก็ดูสถานีเขานี่ สิบสถานี
โอ้โอ้ไม่เป็นไร
เนี่ยดูตรงเนี้ยเนี่ยดู
อ๋อ
ถ้าตรงไฟแดงแสดงว่าเขาถึงแล้ว
โอ้ อ๋อ
ถ้าถ้ายังเป็นไฟเขียวอยู่ก็ยังไม่ถึง
อ่า
สถานีต่อไป
ก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยเอ็ด
เกือบยี่สิบสถานีอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
Next station
ขอบ
ลาดพร้าว หนึ่งร้อย สถานีต่อไป ศรีอุดม Next station ศรีอุดม ขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
หาคนหา บอนคนครับปรากฏว่า
Attention please.
บอนคนครับก่อนบ่
This train terminates at this station.
มี
All passengers please alight.
คนขับแทบจะไม่มีนะคะท่านผู้ชม
Thank you.
ตอนนี้มาซิสุนอยู่สถานีหัวลำอ่าสำโรงเนาะพี่น้อง อืมข้างล่าง
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that
ตอนนี้นั่งกลับ แล้วเนาะพี่น้อง
although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, M R T Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system.
ทุกคนบอกเลยว่า ออกมาข้างนอกแล้วรู้สึกอุ่นๆพี่น้องตอนอยู่ในรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบอกเลยเนาะว่า อากาศแบบดีแฮงทุกคนแล้วก็แบบเย็นเนาะพี่น้อง พี่น้องรู้บ่มื้อนี้น้ำนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากสถานีรวมกันแล้วเป็นประมาณสี่สิบหกสถานีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้ำนั่งสองสองรอบเนาะพี่น้องเนาะรอบแรกก็คือน้ำนั่งจากสถานีลาดพร้าวไปสำโรงนะคะ ทุกคนไปฮอดสำโรงปุ๊บน้ำบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็นั่งวนกลับมาลงสถานีลาดพร้าวนะคะ ทุกคนบอกเลยความรู้สึกของสาวลาวคนนี้บอกเลยว่า ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะดีใจแล้วก็รู้สึกว่า เป็นอิหยังที่แบบมหัศจรรย์ทุกคนแบบว่ารถไฟฟ้าเนาะแต่ว่าบ่มีคนขับหั้นนะพี่น้องคนก็บอกเลยว่าเขาเจ้าก็มานั่งหลายเนาะทุกคนเนาะ
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตูกรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป
ส่วนหลายมากอะเขาเจ้าก็มานั่งเล่นนั่งเที่ยวอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ว้าวมาผู้เดียวแบบ
และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถขอบคุณค่ะ
มีความสุขแรงพี่น้องมื้อนี้แบบมาตามคำขอของ เอฟ ซี เนาะทุกคนน้ำก็ได้
Attention!
มาแล้วเด้อผู้
When you hear the door closing sound,
ใดบ่ทันละมาก็ มาได้เนาะพี่น้องเนาะ
please stand back and wait for the next train.
ช่วง นี้ก็ นั่งฟรีทุก คนฮอดวันที่
Do not jump or play on the platform.
สองวันที่สามเขาเจ้าก็จะเริ่มเก็บตังค์แล้วนะคะ
Thank you.
ทุกคนน้ำก็บอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าบ่คิดบ่ฝันเนาะทุกคนเนาะว่ามื้อนี้เราสิได้มานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ไร้คนขับนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบดีใจมากแล้วก็แบบมีความสุขมากเลยทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้น้ำก็จะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย สวัสดี ทุกคนตอนนี้น้องกำลังจะทำการเปลี่ยนรางเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าเปลี่ยนเลนนั่นเองนะคะ สถานีต้นทางก็คือสถานีลาดพร้าวเนาะทุกคนแล้วก็ปลายทางคือสถานีสำโรงเนาะพี่น้องเนาะมีรวมทั้งเบิดยี่สิบสามสถานีนะคะท่านผู้ชม นี่นางกำลังทำการเปลี่ยนราง
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตู กรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนต่อไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention! When you hear the door closing sound, please stand back and wait for the next train. Do not run or play with the train. Thank you.